สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน Menu บนหน้าจอนะครับ ของเครื่องก็คือตัว LED ตัวนี้ นะครับว่า อุณหภูมิจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี LED เหมือนกันนะครับเป็นของ2ยี่ห้อของ2รุ่นนะครับ รุ่น Creator X แล้วก็รุ่นธรรมดานะครับ อันนี้คือรุ่นธรรมดา นะครับก็ หน้าจอมันก็จะมีลักษณะว่าอย่างนี้นะครับก็คือ ดูได้เลยนะครับก็คือ build from SD card นะครับก็คือเราสามารถ พิมพ์ตัวนี้เนี่ยสามารถพิมพ์ผ่าน SD card ได้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไป แล้วก็เลือกแต่ประเด็นนี้คือยังไม่ใส่นะครับคือธรรมดาถ้าสมมติมีไฟล์ก็คือเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับอันที่2เรามาดูนะครับก็คือจะเป็น preheat preheat เนี่ยชื่อตรงตัวเลยครับก็คือ heat ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะพิมพ์ชิ้นงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถมากดให้เครื่องมันทำการทำความร้อนก่อนที่จะพิมพ์ชิ้นงานนะครับเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องมารอตอนพิมพ์ชิ้นงานทีเดียวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มัน heat ด้านซ้ายด้านขวาหรือยังไงก็ตาม นะครับแล้วก็กด start heat นะครับ เครื่องมันก็จะเริ่ม heat ละมันก็จะโชว์ขึ้นมาอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมันก็จะ heat มานะครับ โอเคตัวนี้ก็จะดีนะครับถ้าสมมุติเราทำเสร็จเราก็สามารถที่จะ กดคูลได้ก็คือเลิกนะครับ มาส่วนที่3ก็คือเขาเรียกว่า utility นะครับ utility เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่คล้ายๆ control panel นั่นเองนะครับก็คือเราสามารถดู monitor mode ได้ monitor mode ก็คือเราสามารถดูว่าตอนนี้เนี่ยหัวฉีดเนี่ยของเราเนี่ย มีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่แพลตฟอร์มเนี่ยตรงนี้ มีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ก็เริ่มทำความร้อนแล้วนะครับมันก็เลยพัดลมก็เริ่มหมุนละ นะครับ ต่อไปส่วนที่3นะครับUtility ต่อนะครับ Change Filament Change Filament เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับก็คือสามารถโหลดด้านขวา unload ก็คือ เอาออกนะครับโหลดด้านซ้ายแล้วก็เอาออกด้านซ้ายนะครับ ก็กดไปมันก็จะทำความร้อนแล้วก็จะฟีดพลาสติกลงไปนะครับเป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยมากนะครับ ต่อไปคำสั่ง level build plate นะครับคำสั่งนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ ใช้ในการที่ calibrate ตัวฐานนะครับให้ได้ระดับซึ่งเราสามารถ calibrate ได้จากตัวฐานข้างล่าง3จุดนะครับไอ้4จุดถ้าสมมติเป็น Creator ธรรมดานะครับ ก็คือจะมี Menu ให้เราทำไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไป ก็จะเป็นส่วนของ Home Axis นะครับ ก็คือจะเลื่อนไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ มันก็จะเลื่อนไปที่จุดเริ่มต้นให้นะครับ ต่อไปก็คือ Jog Mode นะครับ Jog Mode เนี่ยจะทำหน้าที่ในการที่เราสามารถเลื่อนตัวหัวฉีดได้นะครับ หรือว่าเลื่อนส่วนต่างๆของเครื่องได้ สมมติในแนวแกน Z เนี่ยเราก็สามารถเลื่อนไอตัวฐานได้นะครับ ก็สะดวกดี ทุกอย่างสามารถทำจาก Menu นี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ Run Script ตัวนี้ Run Startup Script เนี่ยก็คือจะเป็นการบอกเหมือนกับ Startup อะครับว่าเฮ้เครื่องเราได้มาใหม่เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปก็คือ enable stepper ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ ให้ ตัว stepper เนี่ยทำงานหรือเปล่า เราก็กด enable ไว้นะครับ ส่วนมากจะ enable หมดนะครับ กด disable ก็ได้ ต่อไปก็คือ blink LED นะครับ ถ้า blink LED เนี่ยจะเป็นกับเครื่องนี้นะครับ เครื่องของ Creator X ซึ่งมี LED ข้างใต้นะครับ เราก็ ตัวนี้เครื่องนี้ไม่มี LED เราก็ไม่เป็นไรนะครับ Calibrate Nozzle นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ จะเป็นเครื่องจะกำหนดมาให้ว่าnozzle เราเนี่ย หัวฉีดเราเนี่ยได้ระดับหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ เรามาดูส่วน info and setting บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น setting ต่างๆ อันนี้ก็คือจะเป็นการบอกว่าเครื่องนี้พิมพ์มาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้เครื่องนี้พิมพ์มาแล้ว 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ผมเอามา QC เครื่องที่ QC ทุกอันก็ต้องมีการพิมพ์มาก่อนนะครับ ก็จะบอกว่าเครื่องนี้ใช้มาแล้ว 3 ชั่วโมง แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะมีเสียงหรือเปล่านะครับ เลือกได้ว่า LED เนี่ยจะมี เจ้าสีอะไรนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกLED ดูนะครับของเครื่อง Creator X เราสามารถเลือกได้นะครับว่า จะเอาตัว LED เนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ อันนี้คือปิด ต่อไป เราก็เลือก ลองดูนะครับ LED เราก็เลือกนะครับ สีม่วงจะเห็นได้สีม่วงนะครับ สมมุติเราเอาสี สีบลูก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้จะ มันเป็นแสงมีสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวนะครับ จะเห็นเป็นสีเขียวออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถได้แต่ผมไม่ค่อยชอบสีเท่าไหร่ผมก็เลือกเป็นสีขาวไป นะครับ โอเค มาต่อกันนะครับ ต่อไปก็คือ accelerate นะครับ ก็เลือกเป็น on นะครับ เพื่อบางทีเราพิมพ์งานที่เร็วๆ ต้องการความเร็วสูงนะครับ ก็เลือก accelerate เป็น on ไป ต่อไปก็คือ heat hold นะครับ ก็คือระยะเวลาที่จะให้ความร้อนเนี่ยทำต่อไปหลังจากจบนะครับ จะให้ทำต่อไปกี่นาทีนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ Help text ก็คือเป็นตัวอักษรที่โชว์ไว้สำหรับ บอกนะครับว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรก็เปิด on ไปนะครับ แล้วก็ heat LED heat LED ตรงนี้ดีมากสำหรับเครื่อง Creator X นะครับ ที่มี LED คือเวลามัน heat เนี่ย กำลัง heat อยู่มันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าสมมติ เราเกิดว่า heat เสร็จแล้วปุ๊บมันจะกลายเป็นสีขาว ซึ่งเป็นการบอกสถานะของเครื่องนะครับ ต่อไปก็คือ tool count ก็คือเป็นการบอกว่าตัวนี้เรามีหัวฉีดเนี่ย หัวฉีดเราเนี่ยเป็นกี่หัวนะครับ สามารถบอกได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ heat plate heated plate นะครับว่า มีหรือเปล่า ก็คือเครื่องเรามีนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกเป็นซิงเกิลก็ได้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะเลือกไปทำไม เพราะเราเป็นดูโอนะครับ โอเค ต่อไปเป็น preheat setting นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าอุณหภูมิที่เรา preheat แบบเมื่อกี้เนี่ยจะให้มัน heat ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็ง่ายดี นะครับ เสร็จแล้ว ก็มี version number นะครับเวอร์ชันตัวนี้ก็คือเป็น Creator X Creator นะครับ แล้วก็เฟิร์มแวร์ก็คือเวอร์ชัน1.0 ก็คือตัวนี้ทาง Flashforge เขาจะเป็นคนที่ mod ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ใช้กับ SD card ที่มีความจุเยอะๆได้นะครับ เช่นตัวนี้4 กิก ถ้าเป็นของ MakerBot เองเนี่ยจะให้ใช้ได้แค่2 กิกนะครับ ซึ่งหา SD card 2 กิกเนี่ยหาไม่มีแล้ว แล้วก็ Restore Default นะครับ Restore Default นี่ก็คือเริ่มเป็นที่ค่าเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็คือ exit นะครับ แค่นี้เองครับ เมนูทั้งหมดของเครื่องนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับ ผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ